สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะ กะมื้อนี้กะมาเจอกันกับแมวเนาะจ้ะ อันเนี้ยแมวอยู่ข้างนอกเนาะจ้ะ มื้อนี้มาแบบกระเซอะกระเซิงมาแบบสีเสี้ยวมา <laughs> ตอนนี้ 10 โมงเช้าเนาะจ้ะ แมวน่ะ ปกติแมวตื่นสาย แต่ว่ามื้อนี้แมวตื่นเช้า เพราะหยัง ว่ามีนัดว่าซั่นจ้ะ ก็เลยออกมาแบบเนี่ย มันลมมันแฮงเนาะจ้ะ หัวแมวก็เลยกระเซอะกระเซิง แมวว่าแมวมีนัดแล้วนะ ไปเบิ่งเดือนผิดจ้ะพี่น้องเอ้ย ก็เลยไปแล้วพอดีไปบ่ทันได้ฮอดหมออยู่จ้ะ ก็เลยมาย้อนเบิ่งใหม่กันนะว่าซั่น มันถืกมื้อบ่ว่าซั่น เพื่อความชัวร์ว่าซั่น ไปเบิ่งผาบ่แม่นจ้ะ <laughs> เป็นเดือนหน้า ก็เลยแวะลงมาย่างเล่นเนาะจ้ะ พามาเบิ่งพายุเข้าเยอรมันเนาะจ้ะ เข้าได้ประมาณ 3 มื้อ 4 มื้อแล้วเนาะ ต่อกันทั้งฝนทั้งลมเนาะจ้ะ ลมแล้ววนลมแบบธรรมดาเนาะจ้ะ ต้นไม้หัก ต้นไม้โค่นเนาะจ้ะ อยู่บ้านแมวเนาะ เดี๋ยวแมวสิเอาภาพให้เบิ่งเนาะจ้ะ ต้นไม้อยู่แถวบ้านแมวนี่ล่ะ มันหักตั้งแต่มื้อแรกที่พายุเข้าเนาะจ้ะ แฟนแมวก็มาบอก แต่ว่าแมวบ่ได้ลงมาจากบ้านเนาะ มื้อนี้ก็สิไปหาหมอก็เลยบ่ได้ไป <laughs> แมวก็เลยมาย่างเล่นจักคราวก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวแมวสิเอาเบิ่งตอนเนี้ยต้นไม้กำลังไอ้ป่งยอดเนาะจ้ะ กำลังดอกไม้กำลังขึ้นเนาะ เดี๋ยวแมวสิเอาให้เบิ่ง แมวเคยพามาเบิ่งแล้วเนาะจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้มันขึ้นหลายกว่าเก่าแล้ว กำลังสีม่วงก็ ต้นสีม่วง โอ๊ย โอ๊ย ย่างเข้าไปเหยียบแล้วดอก เหยียบดอกมันเลย บ่เข้าไป นี่เนาะจ้ะ งามกว่ามื้อนั้นอยู่เนาะ เพราะว่ามื้อนั้นมันบ่ค่อยหลาย มื้อนี้กำลังเริ่มขึ้นหลายเนาะ ทั้งสีม่วง ทั้งสีม่วง สีหลายสีเนาะจ้ะ มีสีขาว สีเหลือง แล้วก็สีม่วงเนาะ สีม่วงก็สวยเนาะจ้ะนะ มื้อนี้มีแดดจักหน่อยนะจ๊ะ แต่ว่าลมแฮงๆ เย็น มือแมวละซ่า อันนี้แม่จ๋า มันเป็นอันต้นไม้ มันหักไปจ้า ไอ้พายุเข้ามื้อแรกนะจ้านี่ ต้นไม้ต้นนี้หักเลย ขนาดต้นใหญ่เนาะจ้าก็ยังหักเลย เบิ่งจักลมแฮงปานใด ต้นใหญ่ขนาดนี้ก็ยังหัก <laughs> ทั้งลมทั้งฝนเนาะจ้าช่วงนี้ 3-4 มื้อต่อกันแล้วเนาะ พายุเข้า 4 มื้อแล้ว อันนี้เนาะจ้ะ เป็นอีกต้นหนึ่งเนาะจ้ะ มันล้ม อันนี้เหลือแต่ฮากแล้ว เขาเจ้าตัดออกไปแล้วเนาะจ้ะนี่ เขาเจ้าเลื่อยออกไปแล้ว เหลือแต่ไอ้รากมันเนาะจ้ะเนี่ย เนี่ย ฮอยเขาเจ้าตัดออกไปแล้ว <laughs> นี่เนาะ เนี่ย เขาเจ้าตัดอยู่ฝั่งนี้เนาะจ้ะ สองต้นเนาะจ้ะ อยู่ตรงนี้คนละต้นเนาะ ตอนแรกแมวนึกว่ามันอันของต้นนี้ มันบ่แม่นเนาะจ้ะ คนละต้นเนาะนี่ ดีมันล้มเข้ามาอันข้างทาง เข้ามาข้างในนะจ๊ะ ไม่งั้นกะทับรถเนาะ ไอ้ตรงเนี้ยเนาะจ้ะ มันเป็นอันต้นดอกกุหลาบเนาะจ้ะ ป่าดอกกุหลาบบ้านแมวเนี่ย กำลังไอ้ป่งยอดเนาะจ้ะนี่ กำลังแตกยอดแล้ว นี่ ตรงนี้ทั้งหมดเป็นดอกกุหลาบเนาะจ้ะ พออันไอ้ช่วงมันบานเนาะ งามงามเลยจ้ะ แมวบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งปีที่แล้ว แมวมา กะปีนี้ได้ถ่ายแน่นอนจ้ะ อันเนี้ยกำลังแตกกิ่งเนาะ นี่ กำลังแตกกิ่ง เนี่ย ตอนนี้ก็ยังลมเนาะจ้ะ ลมแฮงเนี่ย แมวอยู่ข้างนอกนะจ้ะ ตอนเนี้ย เนี่ย เสียงลมวืดๆ อยู่ ได้ยินเสียงลมบ่จ้ะ เสียงลมวืดๆ แมวหนาว มือซ่าหมด เดี๋ยวแมวสิเข้าบ้านก่อนนะจ๊ะเนาะ หนาว เดี๋ยวเฮามาเจอกันคลิปวิดีโอหน้าจ้ะ ผู้ใดมักคลิปวิดีโอของแมวเนาะ แมวก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเนาะ เพื่อที่เป็นกำลังใจที่สิเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป มื้อนี้ไปแล้วจ้ะ หนาว ลมแฮง ย้านยืนใกล้ต้นไม้บ่ได้ ก็ขอบคุณหลายๆ สู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมวิดีโอแมวจ้า